มาออกแล้ว ขนาดนี้กัญญาพัฒน์เป็นตัวนำชาเลที่สอง สบายเฉียงที่สาม คิกาโป้ที่สี่กัมมนาที่ห้า ต่อไปเป็นแชมเปญ
ไม่เบลลี่ มันออกแม่
ไกลทอง ที่โคปายสามกัญญาพัฒน์เป็นตัวนำ
นี่สรานนท์อยู่กลาง
ชาเลที่สอง กัมปนาที่สาม สบายเฉียงที่สี่ คิกาโป้ที่ห้า ต่อไปเป็นแชมเปญ
เนี่ยชาลีมาแล้วนี่ไงอิส
ไลสลานนท์
รานนท์นี่ไง
ที่โคปาย10ออกทางตรง
น้ำสักนอกสุด
กัญญาพัฒน์เป็นตัวนำคู่กับชาลี สบายเฉียงเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาอีกตัว ขณะนี้ชาลีเป็นตัวนำคู่กับสบายเฉียง ขณะนี้สบายเฉียงเป็นตัวนำคู่กับชาลี
726